สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผม เอ เก้า ทีละเก้า เกษตรอินทรีย์นะครับ พอดีเมื่อวานฝนตกนะครับ วันนี้ก็เลยจะเอากระสอบมาปิดกันฝนให้ลูกนกสองตัวนะครับ ลูกนกได้ฟักเป็นตัวแล้วนะครับสองตัวนะครับเมื่อกี้แม่เขากกอยู่นะ พอดีแม่เขาบินออกไปแล้วนะครับ นี่ครับสองตัว ก็จะเอากระสอบนะครับ ปิดให้เขานะครับ ก็ได้เอากระสอบปิดเสร็จแล้วนะครับ เพราะว่าวันนี้ฝนอาจจะตกอีกนะครับ เพราะว่าฟ้ามีฟ้าร้องนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผม เอ เก้า ทีละเก้า เกษตรอินทรีย์นะครับ หลังจากที่ผมเอาสแลนมาคลุมให้แม่นกนะครับ หลังจากนั้นหนึ่งวันผมมาดูก็ได้ฟักเป็นตัวนะครับ ผมก็เลยเอากระสอบปุ๋ยนะครับ มาคลุมกันฝนอีกชั้นหนึ่งนะครับ แล้วอีกประมาณ ประมาณสิบวันนะครับ ผมมาดูอีกครั้งหนึ่ง ลูกนกเขาก็ได้ไปแล้วนะครับ พอดี พอดีมาถ่ายไม่ทันนะครับ พอดีไม่สบายหลายวันนะครับ เลยไม่ได้ออกมาเลยมาถ่ายไม่ทันนะครับ มาถ่ายให้เพื่อนๆดูไม่ทันนะครับ เขาก็ได้ไปแล้วนะครับ ก็น่าจะปลอดภัยนะครับ เหลือแต่รังนะครับ ผมก็เคยช่วยไว้ อยู่ครั้งหนึ่งเหมือนกันนะครับ ก็ สองตัวเหมือนกันนะครับ ไปเจออยู่กลางแดด เอาสแลนไปคลุมให้ จน อันนั้นติดตามดูเขา จนขนเต็มตัวเลยนะครับ ไปดูครั้งสุดท้ายก็ไม่อยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะขึ้นภาพ ให้ดูนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจนะครับ ฝากเพื่อนๆติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ